ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะว่าครูผู้ที่มีจิตวิญญาณความเป็นแม่พิมพ์ สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกศิษย์ที่โรงเรียนจงรักสัตวิทยานะคะ เป็นหนึ่งในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ได้รับพระราชทานรางวัลครู เป็นครูผู้ที่มีคุณูปการต่อการศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ รายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
เป็นเวลากว่า สี่ ปีแล้วที่นุรักษ์ฟาติฮะมะระฮาแม ผู้ที่มีจิตวิญญาณความเป็นครู สอนนักเรียนในรายวิชาภาษาไทย ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจที่โรงเรียนจงรักสัตว์วิทยา หนึ่งในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่ตำบลตันหยงลุโละ อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี เป็นสถาบันการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนกว่า สามพัน คนโดยอาศัยการเรียนการสอนวิชาศาสนาอิสลาม ควบคู่กับวิชาสามัญ ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ หวังพัฒนาผู้เรียนให้มีความสมบูรณ์ทั้งด้านสติปัญญา ร่างกาย และจิตวิญญาณ
นวัตกรรมการดำเนินงานฟาตินโมเดลนะคะ ซึ่งเป็นโมเดลที่เป็นชื่อเล่นของครูฟาตินเองนะคะ เอ่อ F ที่ย่อมาจาก forward คือความก้าวหน้า เราจะดูความก้าวหน้าอย่างไร ถึงการดำเนินงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินงานกับนักเรียน การดำเนินงานกับเพื่อนร่วมงานเองนะคะ ก็จะมีแต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันออกไป แต่ส่วนหนึ่งที่ บ่งบอกความเป็นตัวครูก็คือตัว I ค่ะ inspiration คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน แรงบันดาลใจที่อยากจะให้นักเรียนเนี่ยสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตหรือเรื่องของการเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่คนเป็นครูจะต้องนำสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในของเด็กนะคะออกมาให้เห็น แสดงศักยภาพออกมา และการดำเนินงานในเรื่องของฟาตินโมเดลไม่ได้มีเพียงแค่ครูฟาตินเท่านั้น ยังมีการทำ พี แอล ซี นะคะ การสอนแบบ แอล เอส คือการเปิดชั้นเรียนให้นักเรียนได้มีกิจกรรมร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็มีคุณครูนะคะ คุณครูในสายชั้นหรือว่าหมวดนะคะ มาคอยสะท้อนผลนะคะ แล้วก็มาเป็นผู้ที่คอยทำแผนการสอนร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาแผนการสอนไปด้วยกันนั่นเองค่ะ
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานรางวัลครู โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ โรงเรียนขนาดใหญ่ ประเภทครูสอนวิชาสามัญนนั้น สามารถสร้างขวัญและกำลังใจในวิชาชีพครู ผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตลูกศิษย์ และเป็นครูผู้ที่มีคุณูปการต่อการศึกษาอย่างหาที่สุดมิได้
ก็สำหรับความรู้สึกที่ได้รับรางวัลพระราชทานในปีนี้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ปลื้มใจมากๆค่ะ ที่เราได้รับการคัดเลือก เราได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารโรงเรียนจงรักสัตว์วิทยารวมไปถึงความไว้วางใจจากคุณครูในหมวดเองแม้กระทั่งบุคลากรทุกท่านเลยที่เห็นถึงความสามารถของเรา แล้วก็คิดว่าในปีนี้เมื่อได้รับรางวัลแล้ว ก็คิดว่ารางวัลนี้ก็จะเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ตนเองเนี่ยพัฒนาตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
การครองตนของครูนูรฟาติฮะมะระฮาแม ยึดหลักวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า ผู้เรียนมีสมรรถนะ สร้างสรรค์นวัตกรรม เป็นพลเมืองโลกที่ดี ดำรงตนให้อยู่ในศีลธรรม มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับนักเรียน และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้ความคิด ความสามารถที่มีอยู่ในตัว แสดงออกมาให้มีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรม ควบคู่ไปกับตามหลักคำสอนทางศาสนาอิสลาม
รู้สึกว่าครูเป็นคนที่เก่งมากๆเลยค่ะ เดิมทีอะค่ะ ไม่คิดว่าครูจะไปได้ถึงขั้นนี้ค่ะ ครูอะ ทำทุกอย่างเหมือนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ ครูได้เดินแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานนะคะ โดยการที่สอนบ้าง แล้วก็มีเรื่องของชมรมบ้างค่ะ ครูเก่งมากๆเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าเนี่ยค่ะ คือแรงบันดาลใจของหนูในการที่จะเป็นครูในอนาคตค่ะ
ครูฟาตินนะคะจะคอยสอนเรื่องอาจิตใจเรื่องชีวิตประจำวันเมื่อเราเจออะไรที่โหดร้ายก็ให้ ก็ให้นึกถึงศาสนานึกถึงการอ่านอัลกุรอานการละหมาดสิ่งนี้จะทำให้จิตใจของเราสงบและทำให้เราดำเนินต่อไปได้อย่างมีความสุขในความรู้สึกเรารู้สึกว่าเขาเปรียบเสมือนแม่ของเราคนหนึ่งครูฟาตินเก่งมากๆทำทุกอย่างทำทุกสิ่งเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ดีค่ะ และขอแสดงความยินดีกับครูฟาตินเป็นอย่างมากเลยค่ะ
พระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านการศึกษานั้น พระองค์ทรงให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาและการเสริมสร้างศักยภาพของคน ที่ต้องอาศัยคุณสมบัติสี่ด้าน คือการมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและเข้มแข็ง มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัยที่พระองค์ให้ความสำคัญด้านการศึกษาในการพัฒนาคน ควบคู่กันให้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างยั่งยืน ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดปัตตานี